สวัสดีครับกิจกรรมความเพียร3นะครับ EP ที่7วันที่27พฤศจิกา2567นะครับวันนี้มาดึกหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งเลิกงานขออภัยด้วยนะครับแบดมินผมนก็จะมาสวดจะแบ่งเป็นพาร์ทวันนี้น่าจะ3พาร์ท จะสวดบทที่1ถึงบทที่4ก่อนครับเริ่มเลยนะครับบัทนี้วันที่27เดือนพฤศจิกาพุทธศักราช2567เป็นวันที่7ที่ข้าพเจ้านายกัญชัยน้อยชาลีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูตพิพระปริตและมน์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยิบูชาแด่ครูวาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทือนบทสวดที่หนึ่งนะครับชุมนุมเทวดาสัมันตาจักกะวา เลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชสะัะสุนันตุสักขโมขทังสักเคกามีจะรูเปกิลิสิขะรตตะเพจันตะลิเควิมานีทีเปรัติขะชะักามีตะลุมะ นะคะาเนเคหะวัตถุมหิเคเต,เตกุมมาจายันตุเทวาชัดชะละถะละวิสเมยักขขันทัพพนาคาคันติคันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนัง สาธโวมีสุนันตุรรมมัสสาวนาคาโลอะยามพทันตาธรรมสัตวนาคาโลอะยามพทันตาธรรมสัวนาคาโลอะยามพทันตาบทสวดที่สองบทสวดนมสัสก,การพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระวะโวตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะตะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะตะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสารนังคจฉามิธัมมังสรนังคจฉามิสังฆังสารนังคจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังคจฉามิทุติยมปิธัมมังสรนังคจฉามิ ตุติยมปิสังขังสารนังคัจามิตติยมปิพุทธังสารนังัจามิตัติยมปิธรรมังสารนังัจามิตติยมปิสังขังสารนังัจามิบทสวดที่สี่บทสวดสัจจริยาคาถานัตถิมสารนังอัญญงพุทธเมสารนังวลัง เอเตนะชัจจวะเชนะโสติมีโอนตุสัปปรานัตถิมีสารนังอันยังธัมโมเมสารนังวะลังเอเตนะชัจจวะเชนะโสติมีโอนตุสัปปรานัตถิมีสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะชัจจวะเชนะโสติมีโอนตุสัปปรา บทส่วนที่4นะครับเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน